โยเดวัสวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมมือถือออกใหม่นะครับที่มีชื่อว่า Dawn Awakening นะท่านผู้ชมนะมันก็จะเป็นเกมแบบว่าแนวเอาชีวิตรอดนะครับในโลกซอมบี้นะเกมนี้เนี่ยมีข่าวมาตั้งแต่ปี 2021 แล้วนะท่านผู้ชมนะ นะครับมันก็เพิ่งจะมาเปิดนะครับท่านผู้ชมนะเปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการหรือว่าจริงๆจังๆในส่วนของ test beta นะครับท่านผู้ชมนะอันนี้เป็น test beta นะในเซิร์ฟจีนนะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็ Garena เนี่ยจะเป็นคนเอาเข้าไทยมานะครับท่านผู้ชมนะเกิดตรึงเกิดตรึงมานะท่านผู้ชมอันนี้ผมก็เล่นอยู่ในเซิร์ฟจีนเนาะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ลงทะเบียนแล้วก็ลิงก์โหลดไปให้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับมาเราจะมาเล่นกันเลยเกมนี้ต้องใช้ WeChat ในการเข้าเล่นนะเท่านั้นนะท่านผู้ชมนะเกิดตรึงเกิดตรึงไปเลยเด้พอดีพี่ก็สมัคร WeChat จีนไว้นะฮะท่านผู้ชมนะ อันนี้มันก็สอนเราแบบ craft ของนะท่านผู้ชมนะนี่เห็นไหมไป craft ของนะใช้งานอะไรอย่างงี้นะฮะนี่ผมจะเดินมาให้ดูนะครับมันมีแบบพวกซอมบี้เลยนะคนดูนะ ว้าวโคตรตรึงอ้าวออกไม่ได้อีกกู ไปตรงไหนวะ นี่ตอนแรกมันมามันจะให้เรา craft ของเล่น tutorial อะไรก่อนนะท่านผู้ชมนะเฮ้ย very nice bro man สร้างโครงสร้างของนะครับให้เรียบร้อยนะครับนี่ loot ของดูนะกด map ดูได้นะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมจะ ไปเดินตะลอนให้ดูนะท่านผู้ชมนะว่าโซนแถวนี้ไหม map มันค่อนข้างใหญ่นะท่านผู้ชมนะใหญ่มากนะบอกตรงๆใหญ่จริงนะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็เกมนี้ยังมีแค่ภาษาจีนอยู่นะครับต้องรอมันแบบว่าเอาเข้าไทยมาก่อนเนาะคนดูเนาะ โกตรึงโกตรึง เอ้ยภาพสวยอยู่นะแต่ว่าเกมมันยังเป็นในส่วนของการ test อยู่นะท่านผู้ชมนะนี่ผมจะขับรถให้ดูเรียกรถมา เกิดตรึงเราต้องสู้กับทั้งซอมบี้แล้วก็หุ่นยนต์นะมันจะมีหุ่นยนต์ด้วยนะครับในโลกที่ล่มสลายนะทั้งซอมบี้ทั้งหุ่นยนต์เลยนะโคตรตรึงโคตรตรึงผมจะขี่ไปให้ดูนะซอมบี้เป็นตรงไหนวะนี่นี่นี่เอ้ยเราเจอหุ่นยนต์กับซอมบี้เนี่ยซอมบี้อยู่ฝั่งนู้นคนดูลงสักหน่อยไหมลงสักหน่อยเดี๋ยวพี่จะ
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง 300,000 คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง add ไลน์ @richmanshop หรือเว็บไซต์ www.richmanshop.com เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100%ด้วย Richman Shop ว้าว
ลงไปกระทืบให้ดูนะคนดูนะเกิดตรึงเกิดตรึงเฮ้ยใครมันขี่รถผ่านไปวะน้อง เอาละอันนี้คือหุ่นยนต์นะครับ เรายิงมันได้นะหุ่นยนต์อะไรพวกนี้นะครับท่านผู้ชมดูนะดูนะผมจะยิงให้ดูหุ่นยนต์นี่แบมเกิดตรึงเกิดตรึงเดี๋ยวเราเดินไปดูซอมบี้นะนี่อันนี้ซอมบี้นะครับก็ดู เย้เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ มาดิเฮ้ย ฮัลโหลแมน ไม่มาว่ะ เราลองยิงเฉียดเฉียดถักๆมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ มาแล้วว่ะ เอาว่ะเอาว่ะ เกิดตรึงเกิดตรึง นี่เดี๋ยวหัวแตก วู้ very nice bro เดี๋ยวผมจะมาแบบว่าขี่ชมเมืองให้ดูสักหน่อยละกันเนาะคนดูนะ ระบบ interface ก็จะเป็นแน่ๆเลยเหมือน Life After เลยว่ะแถวนี้นะท่านผู้ชมนั้นเราสามารถที่จะเข้าบ้านมาแล้วก็มาหาของได้นะครับเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะคนดูนะลืมบอกว่าเล่นกับเพื่อนได้นี่เปิดไฟเปิดตรงเปิดแต่ได้นะท่านผู้ชมนะ อันนี้ผมอัดคลิปมาแล้วเสียงมันไม่ออกตามมาวะผมก็ไม่เข้าใจนะครับ นี่ซอมบี้ก็จะ drop ของด้วยนะคนดูนะนี่ มีการสอนใช้ยาด้วยนะครับเดี๋ยวเดินไปสำรวจแถวนี้ดูก่อนเอ้ย เกิดตรึงเกิดตรึงดูดิ เฮ้ยอะไรมีของอะไรอยู่แถวนี้เนี่ยมันชอบลั่นนะมันชอบลั่นไปเปิดของเองนะคนดูนะ มีอะไรให้ค้นไหมนี่ฮะ รับของได้นะเป็นมงเป็นมีดได้ด้วยนะครับหมัดก็ได้มีดก็ได้จะหมัดจะมวยจะควยจะมีดก็มาเถอะตอนนี้นะผมไปหาเดินดูก่อนแถวนี้มีอะไรให้เก็บไหม ว้าว very nice bro จริงๆผมควรไปเล่นทำ quest มากเลยนะแต่ผมมาเดินสำรวจแถวนี้ดูก่อน ลงรถสักหน่อยฟุบ เฮ้ยหุ่นยนต์ไปฝั่งนั้นปะ เปลี่ยนเป็นมีดหน่อยดิมา เฮ้ยโดนอะไรวะอ้าว ซอมบี้เหรอน้อง อุ้ย อุ้ย ฟัน มีดจะไม่ค่อยดีด้วยนะฟัน โคตรึงโคตรึงฟัน ฟันเฮ้ยทำไมมันฟันโดน มันตบเราโดนร่วง อ้าว ลงก่อนลงก่อนเก็บของก่อน ชูบเมงมีอะไรชูบเมงมีอะไร โคตรึงโคตรึง โอ้ภาพสวยใช้ได้เลยนะคนดูนะอ้าวจะลงจากรถนะนี่นะ มันมีของอยู่แถวนี้ไงคนดู ว้าวว้าวเอาว่ะ เออตรึงก็ตรึงมีหุ่นยนต์อยู่แถวนี้เลยนะ ไปเดินดูสิเฮ้ยมันทำอะไรอ่ะมันตบใครอ่ะเฮ้ยมันตบคนโอ้พระเจ้า ยืนดูชิวๆหน่อยอ้าวตายไอ้เหี้ยมาช่วยไม่ทัน what the fuck เพื่อนเป็นไรไหมอ่ะ เอาขโมยรถเฉยเดี๋ยว เป็นไรอ่ะมันตายอ่ะคนดู มันตายไปแล้วแหละ <laughs> เฮ้ยโดนตบอ่ะแถวนั้นน่ะ โคตรนัวโคตรนัว นัวจัดนัวจัดเลย เอาว่าเอาว่า นัวจะจัดเลยนัวจะจัดเลยแถวนี้ ขนของอะไรนะเฮ้ย ลงรถลงรถยิงคนด้วยกันไม่ได้นะครับยังยิงคนด้วยกันไม่ได้นะผมให้เดินดูให้เดินดูระบบให้เฉย นี่ยิง หุ่นยนต์ร่วง เฮ้ยมีกวางด้วยว่ะแถวนี้ยิงซอมบี้หนีก่อน หลบไปดิ เก็บลูกกระสุนมาหน่อยนี่เป็นไงล่ะโคตรึงโคตรึง นี่กวางอยู่นี่นะครับคนดูแล้วยิงกวางได้ไหมวะ อ้าวยิงได้เฉยเลย กวางแตกได้ไงเนี่ยเก็บหั่นนงหั่นเนื้อเลยดิคนดูเฮ้ยวันนี้ได้สูบซาแล้วเว้ยเฮ้ยรู้สึกว่าจะมีของอยู่ข้างล่างนะครับคนดูนะเราสามารถเรียกรถได้ตลอดนะคนดูบนแมปฝั่งซ้ายมันก็จะบอกว่ามีของอะไรอยู่แถวนี้นะครับท่านผู้ชมนะ นี่ผมหาฟาร์มของสักหน่อยนะ มันจะมีเกรดอาหารด้วยนะฝั่งซ้ายมือบนนะคนดูเกรดอาหารนะ quest ก็จะบอกอยู่นะครับ คลิกขึ้นมาดิ ไปเดินดูแล้วอันนี้ผมพามาสำรวจเฉยๆนะคนดูนะเฮ้ยมันมีของอะไรแถวนี้ด้วยวะ ปั๊บโคตรึงโคตรึงกระโดดสักหน่อยดิ ม้วนตัวได้ด้วยนะเกมนี้นะ เอว เอาว่ะ เฮ้ยโอ้โหซอมบี้ ล่วงไปดิ จะขึ้นมาทำไม เดินดูแถวนี้นะครับนี่มีของมีอะไรเต็มเลยนะเดี๋ยวผมมาเดินสำรวจดูก่อน โอเค เปลี่ยนเป็นมีดสักหน่อยนะผมว่า ฟันเด ฟันเด ฟันเดเฮ้ย ไอ้อ้วนไอ้อ้วนมึงจะปั้มกูเหรอ เป็นไงล่ะล่วง มีอะไรให้ดูเปล่าอ้วนหืม ไม่มีอะไรให้ดูนี่แย่อยู่นะ บอกก่อย บอกก่อย ฟันไปไหนนะ เฮ้ยฮัลโหลแมน ซอมบี้แม่งหนีพี่ว่ะคนดูฟันฟัน เฮ้ยรู้สึกว่ามันมีของแถวนี้ด้วยนะมีกล่องของอยู่ตรงนี้ด้านบนนี้แน่นอนเลย ชัว โอ้โห โอ้โห ฟันเก็บของดิ ย้าวเวลีนายบลูขึ้นไปด้านบนด้านในนะน่าจะมีของอยู่ในนี้นะเนี่ยผมว่าเดี๋ยวผมไปหาฟาร์มดูก่อนนะคนดูนะ Come on man ชูเมงมีอะไรชูเมงมีอะไรเฮ้ยโอ้โหเข้าไม่ได้ว่ะตรงนี้ เอาทางหน้าต่างแล้วกัน ไม่ได้โอเคเราไปฝั่งนี้สินะ เข้าตามตรอกออกตามตำปูเฮ้ยทรานซิสเตอร์วิทยุเก็บของเลยดิ ของมันยังมีน้อยๆอยู่เลยนะแถวนี้ อันนี้มันเป็นโรงอาหารเหรอวะเฮ้ยมีใครอยู่นี่วะ NPC ว่ะว้าวโอ้โห โอ้โหโอ้โหมึงกล้ามากเลยนะ มันกัดเริ่มมันเริ่มกัดเราไม่เข่าแล้วนะคุณดูนะ ยิงสักหน่อยดิ กระสุนจะหมดแล้วเนี่ย ผมได้แต่กระสุนปืนพกกลับมาว่ะคนดูเดี๋ยวมาหาดูก่อนนี่มีของอะไรไหมนี่มันมีกล่องบอกอยู่ไง ในแมปอะ วิอะไรอะ รู้สึกว่าจะมีกล่องอีกกล่องหนึ่งนะ ผมเดินหาก่อน เนี่ยมันมีกล่องอีกกล่องหนึ่งอะ ท้องทะเล เริ่มมืดแล้วนะครับโอ้ยนี่ไงนี่ไง ดูกระเป๋าได้ด้วยนะกระเป๋าอยู่ฝั่งซ้ายมือนี่ผมแบบใส่ของอะไรมาพวกนี้นะ นี่ ของแบตเตอรี่อะ ถ้ามีภาษาไทยเดี๋ยวเขาก็เอาภาษาไทยเข้ามานะรู้สึกว่าการีน่าเขาจะเอาเข้ามาอยู่นะครับเกมนี้
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง 300,000 คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง add ไลน์ @richmanshop หรือเว็บไซต์ www.richmanshop.com เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100%ด้วย Richman Shop ว้าว
เปิดให้ลงทะเบียนแล้วนะผมคิดว่าสักเดือน2เดือนเขาน่าจะเปิดให้เล่นอ๋อเราไปเข้าข้างหลังได้แล้วก็ stealth มาแล้วก็ฆ่ามันทีเดียวนี่หว่าคนดู skill อ๋อย่องได้สินะเออย่องได้ย่องได้อย่างงี้ เอาละ เซตกูเดที่นี่ เอาว่าเอาว่าโกตรึงโกตรึง ไปเลยดิ มาเลยดิครับ ผู้บ่าวหำน้อย ชัว ชัวชัวแลกเลยดิครับ แลกลิ้นแลกลิ้น <laughs> โกตรึง หาของแถวนี้ดิ นี่ไม่ค่อยมีอะไรเลยนะของเนี่ยแสดงว่าของมัน drop ยากอยู่นะผมว่าแถวนี้ เราควรเล่นตาม quest มากๆเลยนะผมจะบอกให้ อย่างผมมาเดินสำรวจดูเฉยๆนะครับว่าเอ้ยมันมีอะไรให้เก็บไหมอะไรไงคนดู มี stamina ด้วยนะ อันนี้จะเป็นเมืองของคนอื่น เป็น map อะ map ตามทางอะคนดู รู้สึกว่าสเปคมือถือสเปคต่ำก็เล่นได้นะนี่พวกหุ่นยนต์นะครับมันไม่มีพวกหุ่นยนต์อยู่ด้วยนะคนดูนะ ไปไป สวัสดีครับพี่ เฮ้ โอ้โหมึงเก่าแท้หุ่นยนต์ โรโบคอปบอตายดิ ไอ้นี่ก็ตายง่ายเกินหุ่นยนต์ นี่เปิดไฟนะตอนกลางคืนคนดู มีสัตว์ด้วยว่า มีสัตว์ปงสัตว์ป่าด้วยนะแถวนี้ ดูดิเนี่ยผมพามาดูสัตว์ป่า มันเริ่มตอนกลางคืนแล้วนะคนดูนะโอ้โห สัตว์ที่เชื่อดา ยิงแม่งดิ ล่วง เนื้อมันมีอะไรให้เราดูไหมไม่มีครับคนดูนะกดเราสามารถที่จะสร้างวงสร้างบ้านได้ด้วยนะคนดูนะ ไป โอ้โห ตีแรงแท้ ติดพิษดานะนี่นะ อาการ slowly ยินดีที่ได้เจอ เหตุว่าเธอเสมอ ใครมันเดินอยู่นั้นมันอะ เออเอาว่ะว่ะว่ะ มันไล่กวางว่ะอันนี้ตายเลย <laughs> พวกนี้มันเกี้ยวกาดนะตอนกลางคืนนะมันเกี้ยวกาด ผมจะพามาดูฝั่งนี้นะครับเป็นฝั่งแบบว่า พวกที่คนมันอยู่กันนะตรงนี้นะ นี่ ตรงนี้นะครับตรงนี้จะมีคนอยู่นะครับ เห็นไหมผู้เล่นออนไลน์ก็จะเยอะเลยนะอยู่แถวนี้นะคนดู ไปเดี๋ยวเราจะไปตาม quest เรานะครับ ถอยถอยถอยดู quest สิ ซูมดู เอ้าทำไมเราซูมดูไม่ได้วะ แป๊บหนึ่ง ดูโอเคโซนตรงนี้ อ๋อต้องไปฝั่งนี้สินะ ถอยรถก่อนสักหน่อยละกัน Come on man I can slowly ยินดีที่มีเธอเจ็บป่วยที่สิเมแค่มีเธออยู่ตรงนั้นเดี๋ยวผมจะไปนะครับคนดูนะขี่รถไปดูก่อน รู้สึกว่าผมมาจากฝั่งไหนวะฝั่งนี้ใช่ไหม เออฝั่งนี้ฟ้ามาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โอเคจอด ลงรถสักหน่อย ภาพแม่งดีจัดอะบอกเลย อันนี้เขายังไม่ได้ optimize มาให้เปิด 60 fps ได้นะคนดูนะอันนี้ผมมาในส่วนของฟาร์มนะครับ คุยกันคุย quest สวยนะเราเนี่ย พันยาก่อนนะตอนนี้ Good job man มันบอกให้เราทำอะไรอันนี้ quest มันเริ่มแบบว่ามีภาษาจีนเข้ามาแล้วนะคนดูนะเออนี่ผมก็ต้องใช้แบบว่า Google แปลภาษาช่วยนะครับฝั่งซ้ายมือนี่เห็นไหมเดี๋ยวผมขออนุญาตแบบใช้ Google แปลเสริมสักหน่อย แป๊บแป๊บคนดู คลิกที่ Solution Center อ๋อโอเคโอเค นี่ไงนี่ไง ฟืบ โอ้เราต้องกลับไปนอนไปอะไรบ้างไปพักผ่อนบ้างนะเนี่ยผมว่า นี่ก็จะเป็นการแบบว่าสอน craft อาวุธต่างๆนะมุมด้านล่างนะครับนี่เห็นไหมตรงเนี้ยสามารถซ้ำ craft อาวุธได้นะ นี่ ผมก็จะ craft ในส่วนของธนูสักคันหนึ่งเนาะคนดูเนาะ สวยครับพี่ เดี๋ยวผมใช้ยาก่อน เลือดจะหมด ตอนนี้ตัวผมมันเริ่มง่วงนอนแล้วนะคนดูนะ โอเค นี่อะไร Radio โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Dawn Awakening นะท่านผู้ชมนะก็เป็นเกมแนวแบบว่า Survival นะท่านผู้ชมนะ คล้ายๆกับพวก อะไรนะ Life After หรือว่าเกมเอาชีวิตรอดต่างๆนะครับ ทีนี้เราต้องกำจัดทั้งพวกเหล่าซอมบี้นะครับ แล้วก็พวกคนด้วยกันเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของเจ้าพวกหุ่นยนต์เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะสร้างที่พักพิงประดิษฐ์อาวุธต่างๆนะครับท่านผู้ชมนะไปโหลดกันมาได้นะครับ มีให้เล่นทั้ง iOS แล้วก็ Android นะ iOS นี่ต้องย้าย store ไปจีนนะ ส่วน Android นี่ต้องโหลดแบบ APK นะ แล้วก็ล็อกอินด้วยQQ หรือว่า WeChat เท่านั้นนะครับท่านผู้ชมนะ ส่วนเวอร์ชัน global นะครับก็จะต้องรอก่อนนะครับ แล้วก็เวอร์ชันตะวันออกเฉียงใต้นะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะก็ต้องรอเหมือนกันนะเซิร์ฟ C นะก็น่าจะเป็นในส่วนของ Garena นะครับครับเอาเข้ามานะ อันนี้ผมก็มาเล่นในส่วนของเซิร์ฟจีนเนาะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดมาให้แล้วกันนะครับท่านผู้ชมนะ ฝากไว้ด้วยเนาะท่านผู้ชมเนาะสำหรับวันนี้พี่โคตัวไปก่อนนะครับ ใครต้องการหาเว็บเติมเกมดีๆไม่ว่าจะเป็น RoV PUBG Mobile Genshin Impact Free Fire และ Diablo Immortal Overwatch 2 Roblox ก็ไปเติมกันได้ที่เว็บ Richman Shop นะ เติมถูกเติมดีเติมไวเติม 24 ชั่วโมงการันตีผู้ใช้งานมาแล้วถึง 300,000 คน โดยเฉพาะตัวเกม Valorant นะ Valorant เติมถูกกว่าเติมตรง 5-10%เลยก็ว่าได้นะครับ ไปเติมกันได้ที่เว็บ Richman Shop นะลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้พี่โคขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับพี่โค Channel เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าเคอตรึงเคอตรึงวู้ฮู้ เฮ้ยไปเล่นต่อดีกว่า
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง 300,000 คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียงแอดไลน์ @richmanshop หรือเว็บไซต์ www.richmanshop.com เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100%ด้วย Richman Shop ว้าว